จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ พามาดูแม่บัวทองกลางวันจ้ะ หลักมัดกลางวันนะคะ นี่จ๊ะเอ๋ มีผู้บ่าวอยู่ใกล้ๆ นะคะ เอ๊ะ เราจะทำอะไรกันเนาะ แม่บัวทองยืนมองผู้บ่าว
ดูอาจารย์เลย
ถ่ายตรงไหน สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องไรมอนด์แม่บัวทองนะคะ ที่ท่านเห็นขณะนี้นะคะ ซ้ายมือแม่บัวทอง ขวามือพลายสมบูรณ์นะคะ พลายสมบูรณ์ที่มีข่าวว่าหลุดตอนนั้นนะ <laughs> พลายสมบูรณ์ที่เขาสาว่าหลุดตอนนั้นนะจ๊ะ ไม่ได้หลุด ไม่ได้หลุดจ้า ควาญพลายสมบูรณ์มัดยาวนะคะ ว่าจ้ะ คุณบัวทองนะคะ นี่จ้ะ แสดงเสร็จพาแวะมาดูแม่บัวทองกลางวันนะคะ นี่จ้ะ คุณบัวทองคนงามจ้า กับผู้บ่าวรูปหล่อค่ะ เอ๊ะ ผู้บ่าวผู้สาวเขายืนใกล้ๆ กันเนี่ยนะ จีบกันหรือยังคะ จีบกันหรือยัง คุณบัวทองรักผู้บ่าวหรือยัง บัวทอง ผู้บ่าวรักบัวทองหรือยังคะ ผู้บ่าว อาย อาย มักนางแน่เด้ออาย อายจ้าอาย เห็นแต่ว่ารูปหล่อก็มักนางแน่เด้ออายเด้อ มักนางแน่เด้ออายเด้อ ดุน ถ่ายหนึ่งได้สองนะคะ วันนี้จ้ะ คุณบัวทองนะคะ คุณบัวทองกับพลายสมบูรณ์จ้ะ อาทิตย์เพิ่งพามายืนใกล้กันวันแรกบ่ เพาะควาญ เพาะวันแรกบ่ หรือวันที่สอง วันแรก วันแรกนะคะ นี่จ้ะ วันแรกจ้ะ วันแรกจ้ะ พาแม่บัวทอง มายืนใกล้ๆ ผู้บ่าววันแรกนะคะ นี่มายืนเป็นเพื่อนผู้บ่าวจ้า ย้านผู้บ่าวเหงานะคะ ผู้สาวก็ย้านผู้บ่าวเหงานะจ๊ะ ยืนด้วยกัน ยืนด้วยกันนะคะ ว่าจ้ะ อาย อาย <laughs> อายมักนางแน่เด้อ อายเด้อ เห็นแต่ว่ากะงามอยู่ได้อ้าย ยังบ่เฒ่าได้อ้าย มักนางนี่เด้อจ้า ลงข่าวไปยืนไกลผู้บ่าว <laughs> เอ้ยเนาะ แม่ๆ อย่ามาเข้าใกล้เขาแม่ ผู้บ่าวหนู แม่บัวว่านะจ๊ะ แม่อย่านะแม่ ผู้บ่าวหนูนะแม่ อุ้ย ฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ พามาแวะมาหาแม่บัวทองกลางวันนะคะ มาดูว่าแม่บัวทองอยู่ยังไงเนาะกลางวันนะจ๊ะ เราเคยเห็นแต่ตอนเช้าตอนเย็นนะคะ เคยแต่พามาเห็น เคยพามามัดตอนเช้าแล้วก็มากลับมารับตอนเย็นนะคะ อันนี้พามาดูกลางวันนะจ๊ะ แม่บัวทองอยู่ยังไงเนาะกลางวันนะจ๊ะ วันนี้โอกาสดีนะคะ แม่บัว <laughs> มายืนใกล้ๆ ผู้บ่าวนะคะ มาหาผู้บ่าวจ้ะ พาแม่บัวมาจีบผู้บ่าวนะคะ นี่จ้ะ ฝั่งนู้นพลายสมบูรณ์นะคะ ฝั่งนี้น้องบัวทองจ้า น้องบัวทองนะคะ หรือแม่บัวของพี่ม่อนนะคะ ฝั่งนู้นพลายสมบูรณ์ค่ะ ผู้บ่าวรูปหล่อของแม่บัวนะคะ ว่าแม่บัวว่าแม่ แม่ ผู้บ่าวหนูแม่ ผู้บ่าวหนูเด้อแม่ ก็ดูพลายสมบูรณ์ใกล้ๆ นะคะ ใกล้แค่นี้ถึงเรียกว่าไกลนะ ใกล้ ย้อนแสงนะจ๊ะ พ่อหนุ่มรูปหล่อนะคะ นี่หนุ่มรูปหล่อจ้า เจอน้องหมาอีกแล้วพ่อควาญ ซ้ายมือคุณบัวทองจ้ะ โอ้โห เต็มจออึ้งลึง <laughs> ฝั่งนู้นย้อนแสงนะคะ อันนี้ฝั่งนี้พอดีจ้ะ คุณบัวทองคนสวยพอดีนะคะ แต่ว่าฝ่ายพลายสมบูรณ์ฝั่งนู้นอะจะย้อนแสงหน่อยจ้ะ ความสุขของแม่บัวทองนะคะ จากพลายสมบูรณ์กับแม่บัวทองนะคะ มาจีบกันได้ไหมผู้บ่าวผู้สาวเนาะจ้ะ โอ้ บ่ฮือบ่อื้อบ่ <laughs> อะอื้ออะอะอะในตีบัวทองเนาะ ฮือฮืออื้ออื้อบ้างไหมนะจ๊ะนี่เนาะ สงสัยนะคะนี่ <laughs> เกิดความสงสัย <laughs> คุณพ่อคุณแม่สงสัยไหมคะ แม่บัวกับพ่อพลายนี่ฮือฮือฮืออื้อ ฮือฮืออื้ออื้อกันบ้างไหมนี่จ๊ะเนาะ โอ้ดู โอ้นิ่งเงียบ <laughs> คุย โอ้ได้ยินเสียงน้องหมานะจ๊ะ ฟังเสียงน้องหมาจ้ะ อันนี้วันแรกนะคะ วันแรกที่ผู้บ่าวผู้สาวมาเจอกันจ้ะ ตอนกลางวันนะคะนี่จ้ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาแวะมาดูอีกทีนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะแอบดูอีกที เราค่อยขยับเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ขยับใกล้ใกล้เข้าไปเรื่อยๆจ้ะ เราไม่ได้ว่าพาเข้าไปใกล้เลยนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะจ๊ะ ต้องให้ทำความคุ้นเคยกันจ้ะ ต้องให้สนิทชิดเชื้อนะคะ มีใจให้แก่กันและกัน ทดสอบจ้ะ แม่บัว แม่บัว ยืนกินหญ้าใกล้ข้างๆ ผู้บ่าว อร่อยไหมบัว อร่อยไหม แม่บัวอร่อยไหม แซ่บบอ แซ่บบอ ไปถามผู้บ่าวเนี่ยว่าบัว อ้าย อ้าย แซ่บบ่อ้าย บ่อยากเว้ากันในตี จากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านจ้า เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ